ค่ะ พี่เมย์มาส่งคุณคุณเข้านอนกับประโยคนี้นะคะของโทมัส อัลวาเอดิสัน บุคคลที่ประดิษฐ์หลอดไฟนะคะ เขาบอกไว้ว่า จุดอ่อนจะเผยออกมาในยามที่เรายอมแพ้นะคะ แต่ประตูสู่ความสำเร็จนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราพยายามที่จะไปต่อ ไม่ยอมแพ้นะคะ ค่ะ แล้วอีกข้อความหนึ่งเขาบอกว่าความสำเร็จมันไม่ใช่ จุดจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็การพ่ายแพ้และอุปสรรคมันไม่ใช่โชคชะตา แต่สิ่งที่สำคัญเหนือกว่านั้นก็คือการที่เรากล้าที่จะลุก แล้วก็ก้าวต่อไป สู้ต่อไป ค่ะ เขาบอกว่าความเพียรพยายามเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าสติปัญญาหรือว่าหนทางหรือว่ากลยุทธ์ดีๆทั้งหลาย คนเรามีสติปัญญามีหนทางมีกลยุทธ์ที่ดี แต่ถ้าไม่มีความเพียรและความพยายามหรือความอดทน ถ้าเกิดล้มเหลวแล้วยอมแพ้ หนทางสู่ความสำเร็จมันก็จะเป็นไปได้ยาก หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ค่ะสิ่งนี้ที่พี่เมย์เอามาแชร์ทุกคนที่พี่เมย์อ่านพบในหนังสือนะคะ ก็อยากจะมาแชร์เรื่องดีๆให้ทุกคนฟัง พี่เมย์อยากจะให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้แนวความคิดของโทมัส อัลวา เอดิสัน ผู้ที่ประดิษฐ์หลอดไฟ รู้ไหมคะว่าเขาประดิษฐ์หลอดไฟ เขาล้มเหลวเป็นหมื่นๆครั้ง แต่เขานำความล้มเหลวนั้นมาพัฒนาแนวทางใหม่ๆ เพื่อที่จะไปต่อไปยังเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเขาบอกไว้ว่าเราตั้งเป้าหมายวางแผนแล้วเดินตามเป้าหมาย พยายามทำตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะล้มเหลวกี่ครั้ง เราจะหาหนทางใหม่ๆ เพื่อจะสู้ต่อไปและไปยังเป้าหมาย เพื่อความสำเร็จของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สำคัญมากๆก็คือความอดทน ความเพียรพยายาม แล้วเราจะสำเร็จสักวันมันจะเป็นวันที่เป็นวันของคุณ เป็นวันที่คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อย่าทิ้งความพยายามและความเพียร คุณจะต้องมีความเพียรและความพยายามเพื่อความสำเร็จในอนาคตของคุณในสักวันค่ะ